สวัสดีครับผมจรัญไทบ้านหรรษานะครับเนาะ มื้อนี้ครับสิพาพ่อแม่พี่น้องครับ มาใส่เบ็ดหาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้มาคนเดียวครับผม พันเมาเจ็บขาครับ โอ้อาการหนักเลยครับ อ่ะครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวให้พันเมานั่นพักผ่อนไปสักก่อนครับแต่ว่าผมนี่มาหาอยู่หากินคือเก่าไปลองเบิ่งครับ หมายนี่ครับ เขากำลังงามเลยครับผม ปลากกำลังสิมาครับผม น้ำเนี่ยบ่เคยแห้งสะครับ ไปลองเบิ่งมาสิหมานบ่ขอให้หมานหมานหมานเหมือนเดิมไป เขียดครับไปส่องเมื่อคืนนี่ครับผม นี่ผมจะเอากระบอกมาให้มันอยู่นะครับเขียดสิบ่ตายครับผม มื้อนี้ก็ใส่เขียด ช่วงหัวค่ำก่อนครับ เดี๋ยวยามเมื่อคืนเดี๋ยวผมสิมาเปลี่ยนครับเป็นเหยื่อปู ไปลุ้นกัน นี่ครับกระท่อมเจ้าของน้าครับผม โอ้ไปตันนอนดีขนาดครับผม กันว่า มายามเบ็ดก็ที่มาพักอยู่หม่องนี้แหละครับ ไปขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน โอ้ลมแห้งขนาดเลยครับผม ไอเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับผม นี่ครับ สานี่บ่เคยแห้งแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับสาเนี่ย มันเป็นนาที่ว่า เขาขุดครับเขาขุดเอานาดินครับ เป็นนาที่ขุดเอานาดินไปนะครับ นี่ครับ วานเขาก็ไม่ได้แล้วครับผมมันลึกโพดครับผม ไปลุ้นกันว่าสิหมานบ่ โอ้ลมแห้งขนาดเลยครับผม ชันเลยครับ ไม่รอด ชันไหลครับ ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม กับคำพอดีนะครับเนาะ อ่าถ้าว่ามื้อนี้ครับคันว่าฝนบ่ตกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมายามครับผม ผมจะใส่เหยื่อเขียดถิ่มไว้ที่แล้วครับผมแล้วก็ เดี๋ยวยามมื้อคืนคันว่าฝนบ่ตกผมจะมาเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อปูนะครับ เอาเหยื่อปูทำงานตอนเช้าเลยครับ ว่าจะได้ใส่โลบ่ ไปอันนี้ก็กลับบ้านกลับซองก่อนครับผม คือจังฝนมันจะตกนะครับลมแห้งขนาดเลยครับผม ไปลุ้นกันครับผม หมานหมานหมาน เหมือนเดิม ครับผม มาฮอดแล้วครับผม <laughs> ฝนบ่ตกครับโชคดีอีหลี ไป ผมก็เอาเหยื่อปูครับมาเปลี่ยน ลองเบิ่งครับสิยามแค่รอบเดียวแล้วก็กลับบ้านเลยครับเพราะว่ามื้ออื่นต้องเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือกันนะครับนี่แต่ว่าก็ เร่งมาใส่เบ็ดครับผม สิได้มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะไปลุ้นกันครับผมขอให้หมานหมานหมาน เหมือนเดิมไป คันนี้ครับผม โอ้โห เยอะเบิดครับ ไปลุ้นกันหลังต่อไปครับผม เปลี่ยนเป็นเหยื่อปูก่อนบัดนี้ คันนี้ครับผม ข้างกอเขาเลยครับ โอ้โหเสียดายดี หลุดอีกแล้วครับ ไปลุ้นกันหลังต่อไปครับผมเปลี่ยนเหยื่อปูกัน โอ้โหพี่น้อง ปาด โอ้โห มึงครับ ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อ เผารถพี่น้อง ใส่โลครับพี่บึ้งเบ็ดครับ ดู ครับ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  จุ่มกันครับผม เห็นตัวแล้วผมเห็นตัวแล้วครับ ปลดก่อนครับปลดก่อน โอ้โหพี่น้อง เฮ้ยโอ้ยหลุดจ้อย โอ้บอลลุดครับผม ได้ซื้อ โอ้ย โอ้ยเกือบมันหลุด นี่พี่น้องเลย โอ้ยพี่น้องครับผม เมื่อกี้นะครับ ได้ ได้ปลาแล้วว่าผมตื่นเต้นขนาดได้ปลาว่ากันดีครับหลุดแต่ว่ามันบ่ได้ไปใส่ครับผมจับคอได้ทันครับผม นี่ ไม่หลุดปากครับผมเกือบไปแล้ว เกือบพลาดเดี๋ยวเก็บแต้มก่อนครับผม หมานหมานหมานคืนนี้ โอ้โห เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ เก็บแต้มก่อนครับผม ไปลงไป ปลอดภัยแล้วครับ เบิ้งเบ็ดผมครับ หลุดตุ๊บมาสั่นผมขบทันครับ โอ้ยมา คักคักคักอ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อปูครับใส่ ไปรุ่นกันหลังต่อไปครับผม คัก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  เอาอีกแล้วครับคันนี้มีอาการอีกแล้วครับผม นี่ครับ ที่อยู่ปะครับ โอ้โห อ่ะขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับคุณนะเบิ้ง คัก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  ตั้งกล้องก่อนครับผม สีอยู่ปะครับผม มึงหันนี่รุดเกือบเอาประทันครับผม อยู่ปะ อุ้ย โอ้ ผู้ชมมันหนักเลยครับ โอ้ยหลุดจ้อยแม่ พี่น้องเลย หลุดครับผม อ่ะลุ้นกันหลังต่อไปครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อปูกัน คักคักคัก นี่ก็ยังอยู่อยู่ครับผม คันคันใดเหยื่อบ่เบิดผมก็จะปล่อยไปจังซี่ครับ จะเปลี่ยนเฉพาะไอ้คันที่เหยื่อเบิดเนาะครับเนาะเปลี่ยนเป็นเหยื่อปู ไปลุ้นกันครับผม ยังเหลืออีกหลายคันครับหมานหมานหมาน ครับพี่น้องครับ เบิ่งอาการคันนี้ครับผม โอ้โหนะ เบ็ดข้างปลายไผ่ครับผม ไผ่ ไผ่กิ่งที่มันตายนะครับเรื่องบ่แม่นไผ่ <laughs> ถึงหัว นะลุ้นกันหลังต่อไปครับผม อ๋อเบิ่งคันนี้ครับผม มีรุ่นอาการตลอดเลยครับ ว่าปลาสิอยู่บ่หันนะครับผม ตั้งกล้องก่อนครับ มาลุ้นกันว่าสิอยู่บ่ครับผม อืม อ่าโอ้ยหลุดจ้อย ว่าแม่นปูแท้แหละครับผมว่า <laughs> อ่ะลุ้นกันหลังต่อไปครับผม อ่ะสรุปแต้มครับผมค่ำคืนนี้ครับผม ใส่แต้มเดียวครับผม แต่ว่าใส่รู้ครับ <laughs> โอ้คัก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  พูดนะ ดินตกน้ำจะนอกแบบนี้ โอ้โห เดี๋ยว อืม ใส่รู้ครับผมโอ้โห แปะซาขึ้นเสียบดี อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นนะครับกะ เปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อปูครับแต่ว่าไอ้ขั้นใดที่มันบ่เบิดผมกับใส่เหยื่อเขียดแมงสั้นแหละครับผม เปลี่ยนเฉพาะที่ว่าขั้นที่มันเบิดเนาะไป ดูกันครับบื้นเศร้า หมานหมานหมาน ก่อนไปไทยบึงจังหวัดเนี่ยนะวะ ไป สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆนะครับเนาะไปหากู้เบ็ดกันครับผมเมื่อคืนนี่ได้ใส่โลไปครับตัวหนึ่ง โอ้โห เกือบแม่นบ่ได้ครับหลุดครับ โอ้ยแต่ว่าดีนะคุบคุบได้ทันนะครับ เกือบบ่ได้ อ่ะตอนนี้ก็จะมาลุ้นกันแล้วครับผมก็มีเปลี่ยนเหยื่อปูไปประมาณห้าหกคันแล้วครับผม นี่ อ่ะมาลุ้นกันครับ ว่าสิหมานบ่ขอให้หมานหมานหมาน นะครับ หลังแรกครับผม เหยื่อเบิดครับอือ ครับอยู่หอดเราแล้วครับ เขียดครับ <laughs> ไป เหยื่อปูยังอยู่คือเก่าครับผม โอ้ย เหยื่อปูยังไม่ทำงานครับ อ่ะครับผม <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมครับผมไอ ภาพที่ว่าผมไปตัดต่อช่วงหัวค่ำนะครับผม ที่ว่าได้ใส่โลครับตัวใหญ่นะครับยามเมื่อคืนนะครับ ผมลืมปิดไฟหน้าหน้าหัวครับปิดไฟฉายครับบนหัว บัดนี้มันก็เลยแสงมันก็เลยไปส่องถือกล้องเนาะ ภาพก็เลยอาจจะบ่สวยนะครับผมต้องขออภัยอย่างสูงนะครับเด้อ <laughs> ขออภัยหลายครับผมเดี๋ยวรุ่นกันหลังต่อไปครับผมอ่ะแล้วครับผม อย่ามาต้องโดนคันนี้มีอาการแล้วครับผม โอ้บึ้งครับ หัวทิ่มอีกแล้วครับผม ลองรุ่นกันก็มันสิหมานบ่ โอ้โห โอ้ ฮอตตัวอ่ะเดี๋ยวรุ่นกันครับผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ใส่ใส่รู้เลยนะวะตัวนี้ อ้าวมาแล้วครับแต้มแรกของเสานี่ครับผม ใส่สวยครับผมแต้มแรกของเสานี่ครับ อืม อ่ะ หมันมันมันครับผม คักคักคัก กินลึกครับ ปลดง่ายๆครับผมเบ็ดผมนี่ ใส่ของครับ ไป อุ้ยหักจ่อย โอ้โห รุดแล้วครับคันนี้น่าสิรุดแล้วล่ะ มีโอ้ยรุดอีหลีครับปูรุดครับผมเหยื่อปูรุด <laughs> โอ้ยอย่ามันคักอีหลี อ่ะลุ้นกันหลังต่อไปใกล้สิเบิดแล้วครับ อ่ะสรุปแต้มครับผม ได้สองแต้มครับ ย้ำเมื่อคืนนี่ก็ได้แต้มหนึ่งครับใส่รู้ครับแล้วก็ ย้ำเช้าก็ได้ ใส่ปนครับผม <laughs> โอ้ยเกือบบ่ได้ปลา เกือบปลาหลุดครับเมื่อคืนนี่อ่ะโอเคครับผม อ่าเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าครับสิพาไปเฮ็ดหยังหรือว่าไปใส่เบ็ดหรือว่าสิไปเฮ็ดหยังก็ฝากติดตามรับชมจรัญไทยบ้านหรรษานะครับผม มื้อนี้พันเมาบ่ได้มานำเนาะโอ้เสียดายเจ็บขาครับผม อ่ะ ขอตัวแล้วครับผมไปเฮ็ดงานก่อนมื้อนี้ สวัสดีครับ